หน้าเรามันมีความแบบมันมีความขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมีการต้องตื่นแล้วก็รีบไปแบบทำงานรีบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบมีเวลาในการแบบทาครีมแค่ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นแต่ว่าตัวเนี้ยก็เหมาะมากเพราะว่ามันซึมแบบซึมเร็วมากอะสวัสดีครับทุกคนอยู่กับกัสบัสโกโบกัสนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมากันใน setting เดิมกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่คลิปที่กัสใช้ setting นี้คลิปแรกออกไปเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันสวยดีว่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คงจะอยู่ setting นี้กันไปอีกนานพอสมควรนะครับเพราะว่ากัสชอบมากจริงๆนะฮะแต่ว่าในส่วนของคลิปนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ากัสตั้งใจทำมาเพื่อผู้ชายจริงๆเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันก็ปลายปีแล้วเนาะกัสเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำงานกันมาอย่างหนักหน่วงตลอดทั้งปีนะครับรวมถึงน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าตั้งใจเรียนทุ่มเทกับการเรียนแบบเยอะมากจริงๆนะฮะเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยก็ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ที่เป็น for men หรือว่าเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะนะครับซึ่ง skincare พวกนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนจากหน้าโทรมให้กลายมาเป็นหน้าใสได้แบบไม่ยากเลยทีเดียวและที่สำคัญคือราคาน่ารักมากๆด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลสามารถหาซื้อได้ใน Oriental Princess นะครับหาซื้อได้ง่ายอีกต่างหากจะมีอะไรบ้างนะครับไปดูได้ใน บิวตง บิวตี้ EP นี้กันเลยครับ แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาแบบโอ้โหยาวนานมากพอสมควรเลยนะครับแล้วตัวกัสเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสแบบว่าใช้เขาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Oriental Princess นั่นเองครับวันนี้นะครับก็ได้เตรียมผลิตภัณฑ์ของ Oriental Princess for Men เนี่ยมาทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันก็จะมีลิปมันนะครับมี essence มีกันแดดแล้วก็มีโฟมล้างหน้านะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยเหมือนกันถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับอย่างแรกนะครับที่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบออกแดดบ่อยหรือว่าต้องไปเผชิญกับมลภาวะต่างๆสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเริ่มโทรมหน้าเริ่มคล้ำขึ้นแล้วก็สิวอุดตันเริ่มเยอะมากขึ้นอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือนี่ครับนี่คือโฟมล้างหน้านะครับหรือว่า Oriental Princess for Men Purifying Mud Facial Foam นั่นเองนะครับหรือว่ามัดโฟมล้างหน้าของเขานั่นแหละอันนี้ต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกันว่าตัวกัสเองเนี่ยนะก่อนที่กัสจะได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้ของ Oriental เนี่ยกัสไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าตัวกัสเองก็ถามว่ามีสิวไหมก็มีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาที่หนักมากมายขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กัสได้เจอช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่กัสจะได้ลองใช้เขาเนี่ยกัสมีปัญหาหนึ่งที่แบบเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของแบบหน้าหมองคือหน้ามันเริ่มดำลงอะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้กัสมีการไปทดลองใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวต่างๆนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบบผลัดเซลล์ผิวเราอะแล้วพอมันผลัดไปปั๊บผิวเรามันก็โดนแสงแดดมากขึ้นแล้วก็ทำให้เหมือนกับไวต่อแสงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็เลยทำให้หน้ากัสมีความหมองมีความคล้ำลงแต่พอกัสได้มาใช้แบบเซตเนี้ยของ Oriental เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรามันมีความแบบสว่างมันมีความกระจ่างใสมากขึ้นอ่ะพูดตรงๆก็คือมันมีความขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็รู้สึกว่ามันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกัสก็เลยเอามาทำเป็นคลิปเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นเพราะว่าโฟมล้างหน้าตัวนี้ตัวเดียวก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกัสลองใช้ ครบทั้งเซตที่กัสเอามาในวันนี้เลย มันก็เลยเหมือนกับว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้นจริงๆนะครับ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ขออนุญาตย้อนกลับมาในเรื่องของโฟมตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ เรามาดูเรื่อง packaging ก่อน เขาจะมาเป็นหลอดสีดำๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน เนื้อข้างในเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะของโคลนสีดำๆนะฮะเขาถึงได้เรียกว่า mud foam ไงนี่ออกปะวิธีการใช้นะครับทุกคนก็คือให้เราเนี่ยบีบ mud foam ของเขาออกมานะครับแล้วก็ถูให้เขาเนี่ยมีความแบบแตกตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะแบบแน่นแล้วก็เข้มข้นมากๆจริงๆนะครับจากนั้นเนี่ยก็เอามานวดเบาๆบนหน้าของเรานะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วฟองที่เกิดจากโฟมของเขาเนี่ยกันมองว่ามันไม่เยอะจนเกินไป คือแทบไม่มีเลยอ่ะซึ่งกันรู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่การสัมผัสได้ก็คือว่าตอนล้างเนี่ยมีกลิ่นนิดนึงนะครับแต่ว่ากลิ่นเขาเนี่ยจะออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะกันว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับซึ่งโฟมตัวนี้ครับจากที่ดูในคลิปเนาะทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความแบบเข้มข้นมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วถามว่าล้างออกยากไหมจริงๆที่กัสได้ใช้เองนะครับรู้สึกว่าล้างออกไม่ยากล้างออกไม่ยากเลยก็รู้สึกว่าโอเคมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับโฟมตัวนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานที่กัสได้แบบวางเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่าอย่างแรกนะครับล้างแล้วผิวมันไม่แห้งตึง อย่างที่ 2 หลังจากล้างแล้วเนี่ยยังทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นดีอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่ 3 คือล้างแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบมีเสียงดังเอียดอาร์ตจนหน้าเรารู้สึกว่าสะอาดมากจนเกินไป แต่ถ้าก็จะบอกแค่นี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับโฟมล้างหน้าทั่วไปถูกต้องปะเราก็ไม่ต้องซื้อตัวนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความพิเศษมากๆอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือว่าในตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้เนี่ยเขามีสารที่ชื่อว่า Natural Rejuvenating Complex เข้ามาด้วย ตัวนี้คืออะไร หลายๆ คนสงสัยกันใช่ไหม เพราะว่าตัวกันเองก็เคยสงสัยนะครับ ก็เลยแบบว่าไปทำการค้นคว้าหาข้อมูลมาเนาะว่ามันคืออะไรนะครับ จนกระทั่งได้ข้อมูลมาว่าจริง ๆ แล้วตัวนี้เนี่ยมันคือนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาได้ไปเอาพืชนะครับที่มีปริมาณของวิตามินซีค่อนข้างสูงมารวมตัวกันนะครับ ซึ่งชื่อของพืชต่างๆเนี่ยก็ได้ขึ้นเอาไว้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพอเอามารวมกันมากๆแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้วิตามินซีเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานกับผิวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบนผิวของเราได้จริง ๆ นั่นเองนะฮะ ซึ่งถามว่าตัววิตามินซีที่เขาเอามารวมกันเนี่ยมันช่วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของการแบบต้านอนุมูลอิสระบนผิวของเรา ข้อที่ 2 ด้วยความที่ว่าเขาเป็นวิตามินซีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำให้หน้าของเรามีความขาวสว่างกระจ่างสดใสมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่3นะครับเขาจะช่วยในเรื่องของการแบบลดความมันบนใบหน้า เพราะฉะนั้นพอใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้สิวของเราอ่ะมีอัตราการแบบเติบโตที่น้อยลงนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่4นะครับก็คือว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการลดความอ่อนล้าของผิวนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆนะครับก็คือว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยหายโทรมนี่ออกไหมเหมือนกับเป็นการแบบช่วย boost ผิวของเราให้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายเนี่ยครับก็คือว่าเขาจะช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวหนังของเราหรือว่า skin barrier เนี่ยให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ประเด็นก็คือว่าส่วนผสมที่มีชื่อว่า Natural Rejuvenating Complex เนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาแค่ในโฟมล้างหน้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเขาใส่มาในทุกๆผลิตภัณฑ์ for men นะครับของทาง Oriental Princess หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใช้ร่วมกันปั๊บมันก็จะช่วยแบบส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับมันเหมือนกับเวลาที่แบบคนทำงานเป็นทีมมันก็จะทำให้งานนั้นเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นสำเร็จมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโฟมล้างหน้าหลอดนี้เนี่ยปริมาณเขาจะอยู่ที่100 กรัมนะครับก็ใช้ได้นานพอสมควร ราคาเขานะครับจะอยู่ที่305 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับตัวต่อมานะครับถ้าเกิดว่าใครครีมหรือว่าเซรั่มหมดนี่นะครับก็จะแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าเฮ้ยกัสใช้แล้วชอบมากๆนะครับจะชอบเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้นะครับก็คือนี่ครับ Oriental Princess for Men Oil Control Facial Treatment Essence นะครับมีความแบบพยายามอยากจะอ่านให้มันแบบว่าชัดถ้อยชัดคำทุกๆคำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการแบบว่ามีความตั้งใจมากเป็นพิเศษนะฮะกลัวพูดไม่ชัดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ packaging ก่อนเลยก็แล้วกัน packaging นี่นะครับเขาก็จะมาเป็นในลักษณะของแบบสีดำๆแบบนี้เลย ซึ่งกัสว่ามันมีความแบบดูเท่ดูแมนดูสุขุมดีนะครับซึ่งเอาจริงๆเลยนะส่วนตัวกัสรู้สึกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับเราแบบว่าไม่มีรูปถ่ายลง feed story หรือว่าแบบ IG Facebook Twitter ขึ้นมานะฮะแล้วเราอยากจะถ่าย skincare บนโต๊ะที่ห้องของเราอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้มันได้นะมันเหมือนแบบว่าช่วยทำให้เราดูดีขึ้นมาได้อีกนะครับมันแบบไม่อายเลยอ่ะช่วยแบบเป็นการเสริมภาพลักษณ์ของเราให้ดูเท่ขึ้นไปอีกด้วยนะฮะในส่วนของหัวกดผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะทำมาเป็นในลักษณะของหัวปั๊มแบบนี้นะครับทุกคนพอกดออกมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำเหลวๆสีขาวแบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะกลิ่นที่มีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนกับน้ำหอมแนวสปอร์ตสปอร์ตอะไรเงี้ยกัสว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะฮะซึ่งกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นเดียวกันนะครับกับที่อยู่ในตัวโฟมล้างหน้าเมื่อกี้นี้เลยนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้กัสใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเรามีความขาวสว่างกระจ่างสดใสอะไรเงี้ยมากขึ้นจริงๆนะครับก็เลยอยากแนะนำกันเนาะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเขามีความซึมง่ายมากนะทุกคนกัสว่ามันเหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างเร่งรีบอะอย่างพี่ๆหรือว่าน้องๆบางคนที่อาจจะต้องแบบมีการต้องตื่นแล้วก็รีบไปแบบทำงานรีบไปเรียนอะไรเงี้ยเนาะแบบแทบจะไปไม่ทันแล้วมีเวลาในการแบบทาครีมแค่ประมาณ5นาทีเท่านั้นอะไรเงี้ยกัสว่าตัวนี้ก็เหมาะมากเพราะว่ามันซึมแบบซึมเร็วมากอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่กัสบอกไปนะครับว่าในตัว essence ตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังคงใส่สารที่ชื่อว่า Natural Rejuvenating Complex เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการแบบทำให้หน้าเราสว่างกระจ่างสดใสแล้วก็ช่วยลดความมันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่หน้ามันเยิ้มช่วงตอนกลางวันเนี่ยกัสแนะนำตัวนี้เลยนะเพราะว่าตัวกัสเองใช้แล้วรู้สึกว่าวันนั้นน่ะหน้าไม่ค่อยมันอ่ะมันเหมือนแบบเขาช่วยควบคุมความมันได้ดีนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปเขาจะช่วย boost ผิวเราขึ้นมาให้แบบมีความ refresh มากขึ้นแล้วก็ไม่โทรมนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นในลักษณะของ essence นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอาบน้ำเสร็จปั๊บแล้วคุณไม่ได้แบบมีโทนเนอร์หรือว่ามีน้ำตบอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะทาตัวนี้หลังล้างหน้าได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่นะครับปริมาณเขาจะอยู่ที่ 50 ml นะครับแล้วก็ราคาเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,115 บาทนั่นเองครับเรามาต่อกันที่ตัวที่ 3 กันเลยก็แล้วกันนะครับตัวที่3เนี่ยกัสบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ต้องไปเจอแดดบ่อยๆแล้วก็ยังคงต้องเจอต่อไปในอนาคตอีกเนี่ยนะฮะจะแนะนำให้ใช้เป็นกันแดดนะครับก็คือตัวนี้นี่คือ Oriental Princess for Men Ultra Light UV Defense SPF 50 PA 4 บวกด้วยกันนะครับถือว่าเยอะมากๆพอสมควรเดี๋ยวขออนุญาตมาดูในเรื่องของ packaging กันก่อน packaging เนี่ยเขาจะมีความคล้ายๆกับตัว Essence ที่ได้โชว์ไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีความคล้ายกันมากแต่ว่าแตกต่างเนี่ยก็คือว่าเขาจะมาในลักษณะของหัวปั๊มแบบนี้นะครับคือมันจะเป็นฝาที่เปิดออกมาแล้วก็พอปั๊มออกมาเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานั่นเองซึ่งเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีความคล้ายๆกับกันแดดทั่วไปนะครับแต่ว่าที่มันแตกต่างเนี่ยก็คืออย่างแรกนะครับเนื้อของเขาซึมง่ายมากทุกคนซึมง่ายอีกแล้วอ่ะก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ทางแบรนด์เหมือนกับเขาพยายามคิดค้นออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ผู้ชายโดยเฉพาะจริงๆอ่ะเพราะว่าผู้ชายไม่ชอบใช้อะไรที่มันซึมยากเหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าตัวนี้ถือว่าซึมได้ง่ายมากๆนะครับแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอทาไปปั๊บเนี่ยมันไม่ขาวไม่ลอยไม่วอกแล้วก็ไม่เป็นคราบนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าในตัวกันแดดเนี่ยเขาก็ยังคงใส่สารที่ชื่อว่า Natural Rejuvenating Complex เข้ามาด้วยคือเขาถือได้ว่าเป็นกันแดดที่ตอบโจทย์กันแล้วก็ผ่านมาตรฐานที่กัสได้วางเอาไว้ทั้งหมดเลยจริงๆนะทุกคนเพราะว่าที่กัสวางเอาไว้ในเรื่องของการเลือกกันแดดที่ดีเนาะอย่างที่ได้เคยบอกกันไปนะก็คือว่าอย่างแรกคือเขาต้องกันแดดได้ดีอย่างที่2ก็คือว่า SPF อะไรต่างๆนานาพวกค่าพวกนี้ต้องเอาให้มันแบบสูงๆเข้าไว้เพราะยิ่งสูงก็คือว่าแบบยิ่งมีประสิทธิภาพใช่ปะแล้วก็ข้อที่3ก็คือนอกจากเขาจะกันแดดได้แล้วอ่ะก็คือว่าเขายังช่วยแบบบำรุงผิวให้เราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกันแดดที่ตอบโจทย์เราแล้วก็ผ่านมาตรฐานของเราทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ต้องเจอแดดต่อไปอีกยาวนานเนี่ยนะฮะก็จะแนะนำเป็นกันแดดตัวนี้เลยสำหรับตัวนี้นะครับปริมาณเขาจะอยู่ที่ 50 ml นะครับแล้วก็ราคาเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 695 บาทเท่านั้นเองครับแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับทุกคนอาจจะสังเกตได้แล้วว่าทุกอย่างก็จะวางไว้ข้างหลังหมดเลยนะฮะนี่มีอะไรหายไปบ้างไหมครับทุกคนอ๋อไม่ใช่อันนี้คือกันแดดที่พูดไปเมื่อกี้เอาวางไว้ตรงนี้นะฮะแต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่หายไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าใครที่มีปัญหานะครับในเรื่องของแบบปากแห้งปากแตกปากรอกปากเป็นขุยหรือว่าอาจจะปากดำปากคล้ำเพราะว่ามีการแบบสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยครับซึ่งตัวนี้นะครับก็คือ Oriental Princess for Men Lip Treatment SPF 30 PA 3 บวกนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นตัวที่เขาเพิ่งออกมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนนี่แบบจับแล้วยังอุ่นๆอยู่เลยนะฮะล้อเล่นล้อเล่นคือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใน Line for Men ที่ทาง Oriental Princess เนี่ยเขาเพิ่งออกมาใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยขออนุญาตมาดูในเรื่องของ packaging กันก่อนก็แล้วกัน packaging ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นในลักษณะที่เป็นสีดำๆเทาๆแบบนี้กันว่ามันเท่ดีนะคือการใช้ตัวนี้ปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าจินตนาการถึงแบบผู้ชายบางคนเนาะที่แบบอยากจะใช้ลิปเพราะว่าปากแห้งมากแต่ว่าลิปที่ซื้อมาแบบเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเป็นสีชมพูหวานแหววอะไรเงี้ยแล้วมันมีความแบบคิคุอาโนเนะเกินไปอาจจะทำให้แบบเราอายได้อะไรได้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ปั๊บเนี่ยกันว่าใช้แล้วแบบรู้สึกว่า ไม่อายเขาเลยนะ เวลาแบบสมมุติเราอาจจะอยู่ในที่สาธารณะเนาะแล้วเราแบบหยิบลิปขึ้นมาทาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูเป็นคนที่แบบดูเท่ดูเป็นคนที่รักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ ในส่วนของเนื้อลิปสติกเขาเนี่ยครับทุกคนเขาจะเป็นในลักษณะของเนื้อสีขาวๆแบบนี้เลยนะครับพอเวลาที่ทาไปปั๊บเนี่ยมันจะไม่ใช่ลิปที่มันหรือวาวเหมือนแบบไปกินไก่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นลิปที่ไม่มีสีนะครับคือไม่ออกสีเลยแล้วก็ทาไปปั๊บเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนสีปากให้เราแบบดูแดงขึ้นดูชมพูขึ้นด้วยนะครับซึ่งกัดว่าสำหรับใครที่อยากได้ลิปเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเดียวไม่ได้ต้องการลิปที่แบบมันเปลี่ยนสีปากหรือว่าให้ความชมพูอะไรขนาดนั้นเนี่ยกัดว่าน่าจะชอบนะครับอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าในตัวลิปตัวนี้เนี่ยเขายังใส่สาร SPF 30 แล้วก็มี PA 3บวกเข้ามาด้วยจริงๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้กันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น fact อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปากของเราเนี่ยมีความคล้ำนะครับเป็นเพราะว่ารังสี UVA แล้วก็รังสี UVB นะครับจากแสงแดดนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเลือกลิปที่มันดีๆอันนึงเนี่ยก็จะแนะนำให้ทุกคนนะครับเลือกลิปสติกที่มีสารป้องกันกันแดดด้วยนั่นเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับแน่นอนว่าในตัวลิปนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีการใส่สารตัวหนึ่งที่เราพูดกันมาทั้งคลิปอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือสารที่มีชื่อว่า Natural Rejuvenating Complex นั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยพอทาไปปั๊บนะครับมันก็จะทำให้ผิวปากของเราเนี่ยดูแบบมีสีที่มันจางลงจากปกติที่อาจจะดูคล้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอทาไปปั๊บมันก็จะมีความแบบจางลงก็จะดูเป็นปกติมากขึ้นอะไรมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่ว่ามันเป็นลิปอะทุกคนจะใช้ตอนไหนก็ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบตื่นนอนตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนตอนกลางคืนหรือแบบระหว่างวันอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับซึ่งสำหรับลิปตัวนี้เนี่ยครับเขามีปริมาณอยู่ที่ 2.2 กรัมด้วยกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของราคาเขาเนี่ยเฮ้ยทุกคนอาจจะบอกว่ามันไม่แพงเลยอะเพียงแค่255 บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหหมดแล้วครับทุกคนทั้งหมด4ตัวนะครับเรียกได้ว่าพูดถึงขนาดที่คอนี่แทบจะหลุดออกมาแล้วนะฮะแต่จะบอกว่าแต่ละตัวคือมันดีจริงๆนะครับทุกคนแต่ว่าหลังจากดูคลิปนี้จบปั๊บเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครคนไหนนะครับอยากจะไปซื้อตามนะครับจะสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างก็แน่นอนนะด้วยความที่ว่าเขาเป็นของ Oriental Princess นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตาม Oriental Princess ทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกไปที่สาขานะครับสามารถซื้อได้ตามออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับหรือว่าจะเป็นการแอดไลน์ของทาง Oriental Princess แล้วก็สั่งซื้อในนั้นก็ได้นะครับรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวก็จะใส่เอาไว้ใน description อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับและอยากจะดูต่อไปเรื่อยๆ สามารถกด subscribe ช่องกัสเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับเวลาที่กัสแบบมีคลิปใหม่ๆเนาะจะได้แบบขึ้นไปแจ้งเตือนที่เครื่องของทุกๆคนนั่นเองนะฮะแล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะว่าครั้งต่อไปอยากให้กัสเอาของแบรนด์อะไรมารีวิวนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน บิวตง บิวตี้ EP หน้านะครับวันนี้กัสไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ